มีหมอบอกว่าเราจุดๆๆอักเสบมันมักจะเจ็บ
สะบัดมือไปโดนโต๊ะปั้งเริ่มมีอาการบวมเกิดขึ้นแดงๆนะช้ำๆนี่ก็มีการอักเสบเหมือนกัน
กลืนน้ำลายลำบาก กินข้าวแล้วเจ็บคอ
การบาดเจ็บครั้งที่สองในบางทีเข้าไปกรีดไปผ่าตัดตรงนั้นนะถ้าสมมติมันไปซ้ำกับของอันเดิมอะทำให้คนไข้แย่ลง
ใช้ยาเท่าที่จำเป็น แก้ตามอาการที่มันบ่งชี้ที่ทำได้ อย่าใช้ยาด้วยความเชื่อ
แล้วพอเขาเข้าใจผิดอะว่าทั้งสองอย่างมันแบบสามารถสับกันไปได้พอข้อมูลสับกันปุ๊บกลายเป็นว่ากินยาฆ่าเชื้อไม่ครบคอร์สหรือว่าใช้ยาฆ่าเชื้อพร่ำเพรื่อจนเกินไปปัญหาที่ตามมาเป็นปัญหาระดับโลก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เป็นไรคลับนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมจันนะครับ
ครับผมโอมครับ
เฮ
เย่
้ เรียกว่าเดี๋ยวต้องให้โอมเล่าเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญ
มันเป็นคำที่ทุกคนใช้กันอย่างมากมายและผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้คำนี้มันแปลว่าอะไร
วันนี้เราจะมารู้จักกับคำว่า
อักเสบ
ใช่แล้วครับ
มันคืออะไรไอ้คำว่าอักเสบมีมานานละมันมีในสังคมไทยมานานแล้วมันเป็นชื่อจากแพทย์แผนไทยจริงๆแล้วอักเสบมีตั้งแต่แพทย์แผนไทยเลยคำว่าอักเสบในแพทย์แผนปัจจุบันมันคือการที่ร่างกายมันจะมีการสร้างสารสารเหล่านี้มันจะถูกหลั่งออกมาจากเซลล์หรือร่างกายของเราบางส่วนที่มีการบาดเจ็บมีการติดเชื้อมีการทำงานผิดปกติหรือเป็นเซลล์มะเร็งก็หลั่งไอสารเหล่านี้ได้
หรอ อืม
นะครับ ซึ่งสารเหล่านี้มันจะมีหน้าที่ในการทำให้ร่างกายมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น
อืม
ได้มีเลือดมาเลี้ยงมากขึ้นมีเม็ดเลือดขาวเข้ามาได้มากขึ้นมีอาการปวดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาที่มีอะไรก็ตามอักเสบยกตัวอย่างเช่นคออักเสบ
คออักเสบ
เวลาไม่สบายเป็นหวัด
อ่าเป็นหวัด
หรือว่าทอนซิลอักเสบคออักเสบเนี่ยเวลาที่คนไข้เป็นก็จะมีอาการเจ็บคอก็อาจจะรู้สึก
อือฮึ อ่ะกลืนกลืนน้ำลายลำบากกินข้าวแล้วเจ็บคออ่า
ใช่รู้สึก ใช่มีอะไรไปโดนก็เจ็บถูกไหมนี่คือมีเจ็บอ้าปากดูเวลาหมอตรวจเราก็จะเห็นว่ามันดูบวมๆมากขึ้น
อืม
ใช่ไหมเพราะว่ากลืนก็ยากกลืนยากถูกไหมแล้วก็จะมีเห็นว่าแดงๆก็คือมีเลือดมาเลี้ยงมากขึ้นนี่คืออักเสบที่หนึ่งสมมติอันที่สองเราไปสะบัดมือไปโดนโต๊ะปั้งโอ๊ยเจ็บเริ่มมีอาการบวมเกิดขึ้น
อืม อา
มีอาการบวมปล่อยสักพักมันรู้สึกร้อนๆมีแดงๆนะช้ำๆนี่ก็มีการอักเสบเหมือนกันเพราะฉะนั้นสังเกตว่าอักเสบเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆเห็นไหมแต่ว่าอักเสบมันเป็นอาการรวมๆ
อืม อือฮึ อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าถ้าผมบอกว่าปอดอักเสบอาจจะเกิดได้จากอะไรก็ได้
อาการของปอดก็คือต้องบวม
มันมีการทำงานที่ผิดปกติแล้วกันก็อย่างเช่นที่บอกมีอาจจะมีบวมแดงร้อนแต่พอเกิดภายในเราก็ไม่รู้ว่ามันไม่มีใครไปจับปอดนะ
เออ เออ ๆใช่ ๆ
<laughs> นั่นแหละแต่ว่าก็อาจจะทำงานลำบากพอมีสารอักเสบพวกนี้มันมีพวกน้ำหรือของเหลวต่างๆเข้ามาพูบริเวณนั้นเยอะๆให้นึกว่าแผลผ่าตัดอะไรเงี้ยนะครับแผลมันมักจะบวมหรือว่าอุบัติเหตุอะไรเงี้ยมันก็จะบวมเหมือนกันปอดอักเสบมันก็แบบมีพวกน้ำพวกอะไรเงี้ยเข้ามาแทรกๆอยู่ตามนั้นเหมือนกันมันเป็นกลไกของร่างกายนี่แหละปอดอักเสบเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุยกตัวอย่างนะติดเชื้อเจอบ่อยสุดละ
อืม ครับ อืม อา
อ่าก็คือปอดติดเชื้อปอดบวมเรียกอะไรก็ได้อันที่สองปอดอักเสบจากการได้รับสารพิษ
อะฮะ อืม
อ่าสารพิษก็ทำให้อักเสบได้เช่นเอ่อพวกแร่ใยหินสมมติเรา
สูดหายใจเข้าไปอืม
สูดหายใจเข้าไป มันไม่ได้ติดเชื้อนะ แต่ว่ามันเข้าไปแล้วทำให้ปอดมีการอักเสบเรื้อรังได้อะหรือว่าการสำลักเอาอาหารเข้าไป
อืม
บางทีอาหารมันไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น มันก็ทำให้ปอดเกิดการอักเสบได้ หรือเชื้อโรคในอาหารสามารถทำให้ปอดติดเชื้อได้อีกอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม อืม
นี่ก็คือมีการอักเสบมันเกิดได้จากหลายสาเหตุมาก ปัจจัยภายนอกภายในอะไรเงี้ยเราก็ต้องมานั่งดูกัน
อืม
เพราะบางทีภูมิคุ้มกันของร่างกายเป็นตัวเหนี่ยวนำให้เกิดการอักเสบ
โอ้
อ่านี่คือคร่าวๆทั้งหมดเลย
อ๋อ
อันนี้ก็นี่คือภาพของการอักเสบ แต่ว่าเรายังไม่ลงถึงว่าสาเหตุมันถูกไหมเพราะว่าเพราะว่าแต่ละอย่างอ่ะอักเสบมันคือตรงกลาง
ใช่
เกิดอะไรขึ้นก็อักเสบ เกิดอะไรขึ้นก็อักเสบ
มุมมองของผู้ป่วย เวลาที่มีหมอบอกว่า
อือฮึ
เราจุดๆๆอักเสบมันมักจะเจ็บ
ถูก ใช่
มัน มันมักจะ อ่ะ บวม
บวมใช่
อ่าหรือถ้าเกิดว่ามันเป็นส่วนที่มองเห็นได้ มันมักจะแดง
อืม
มันก็เป็นปฏิกิริยาของร่างกาย
ถูก
เวลาที่เจอกับอะไรอย่างที่ ที่หมอโอมบอก
พอเรารู้จักคำว่าอักเสบหมอก็จะรักษาแบบไหนขึ้นกับสาเหตุตามที่ว่ามาเมื่อสักครู่
อา อ่า จันเคย
อืม
กล้ามเนื้อตรงหน้าอกอักเสบ นึกว่าเป็นเกี่ยวกับหัวใจ
อืม
อ๋อ เขาก็ตรวจตรวจแบบคลื่นหัวใจ Echo อะไรอย่างงี้เนาะ
อืมอืม
เออก็เอ้ย ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เออ เขาก็ลองกดๆดูมันก็ยังปวดอยู่ เออ ก็หมอก็เลยบอกว่า อ๋อ น่าจะเป็นกล้ามเนื้อแล้วแหละ ไม่เป็นไร เขาก็เลยเหมือนว่าให้กินยาคลาย
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อซึ่ง
แล้วก็แก้ปวด
มันก็ เออ แล้วก็ยาแก้ปวดซึ่งมันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับอาการอักเสบ
อือฮึ
ไม่ได้แบบว่าเป็นยาที่แบบสลายอาการ
อืม
อักเสบนะโดยตรงหรืออะไรอย่างนั้น
อืม
ไม่ใช่ แต่ว่าคือกล้ามเนื้อมันอักเสบก็คลาย
อือฮึ
อ่า ซึ่งอันเนี้ยมันมาจาก
อาการก็ดีขึ้น
กล้ามเนื้อใช่ไหมอืม
อือฮึใช่ การรักษาอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าอ้าวเป็นอักเสบแล้วทำไงล่ะ เราก็ไปแก้อักเสบมันสิ
อ่า
ถูกไหมอันนี้ก็จะได้ยินบ่อยมากว่ามันมียาแก้อักเสบ
อ่า ยาแก้อักเสบ
ซึ่งคำเนี้ยมันใช้ผิดกันมานานมาก ขอขอใช้คำว่าใช้ผิดนะ
อืม
เพราะว่า
อืม
ปัจจุบันอะคำว่าแก้อักเสบจริงๆอะมันคือยากลุ่มหนึ่งที่ชื่อมันจะบอกตรงตัวเลยว่ามันมีไว้สำหรับลดอาการอักเสบ
อืม
แต่มันไม่แก้ปัญหาอะไรเลย มันลดแค่การอักเสบ มันลดไอสารเคมีที่ที่ร่างกายหลั่ง
อา ลดปฏิกิริยาทางร่างกายที่มันเกิดขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ไปยุ่งกับต้นเหตุของการเกิดที่ทำให้เกิดอาการอักเสบนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ถูก เพราะว่าคำว่าอักเสบในในทางการแพทย์เราเรียกว่า inflammation ยาตัวนี้ชื่อ anti หรือ anti ก็ได้ เรียกว่า anti anti ก็ได้
อา anti inflammation
ที่แปลว่าต่อต้าน แล้วก็ inflammation เออ
อา
anti inflammation ชื่อคำอย่างนี้เลย
เออ
นะครับ ซึ่งไปพูดถึงตรงๆ มันคือการลดอาการอักเสบ แต่คนไทยในยุคก่อนๆละกันใช้ชื่อนี้ไปเรียกยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือยาปฏิชีวนะ
อา เล่าตัวอย่างโดยตรง
อือฮึ
ที่บ้าน ที่บ้านจะเรียก amoxicillin เนาะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นยาที่เราแทบจะมีติดบ้านไว้เลย
โอ้โฮ
เออ มีเป็นเหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านเพราะทุกครั้งจำได้เลยว่าตอนเด็ก
<laughs> อา
ๆ เจ็บคอเป็นหวัดเมื่อไหร่ แม่จะให้กิน
ให้กินยา
amoxicillin
ใช่
กินหลังกินข้าวใช่ไหม
ใช่อาใช่
แม่ก็จะบอกว่าเอายาแก้อักเสบไปกินสิลูก
อานี่แหละ
อ่า ซึ่งจริง ๆ แล้วเมื่อโตขึ้นมา เราก็รู้ว่า amoxicillin นั้นที่แม่ของเราเรียกว่า
อือฮึ
ยาแก้อักเสบ
อือฮึ
มันเป็นยาปฏิชีวนะ หรือก็คือยาฆ่าเชื้อ
ถูกต้อง
อา
ไอยาตัวเนี้ยเวลาเราเข้าใจผิดคำว่าอักเสบปุ๊บนะ มันทำให้ทุกอย่างมันรวนไปหมดเลย วิธีการคิดมันผิดหมดเลย
เออ
คำว่ายาแก้อักเสบปัจจุบันอะโดยส่วนตัวผมเองผมผมเรียกมันว่ายาแก้ปวดลดอักเสบ
อืม
ผมเรียกงี้ไปเลยเพราะว่าผมไม่อยากใช้คำเดิม
อา
มันสร้างความเข้าใจผิดมาเยอะละ เราช่างมันเราทิ้งเลยผมใช้คำว่ายาแก้ปวดลดอักเสบเพราะว่ามันเข้าใจง่าย
อืมอือฮึ
มันบอกฤทธิ์ของมัน แล้วก็เรียกยาฆ่าเชื้อ เราเลิกใช้คำตรงกลางนี้ไปละ
อา เลิก เลิกใช้คำว่ายาแก้อักเสบแล้ว
แต่นี่ไม่สากลนะ นี่คือนี่คือโอมสไตล์ <laughs> ใช่
อาเป็นสิ่งที่สิ่งที่โอมใช้ ซึ่งมันก็น่าจะสื่อสารกับคนไข้ได้โดยที่ไม่ทำให้คนไข้สับสน
ใช่
เนาะ เพราะว่าเขา เราไม่รู้ว่าใครที่มีการเรียกชื่อผิด ๆ ถูก ๆ ยังไงบ้าง หรือเขาอาจจะมีความเข้าใจก็ได้
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตว่าวิธีการกินมันก็ต่างกันอีกอย่างหนึ่ง
อืม
คือพอบอกบอกว่าเป็นยาฆ่าเชื้อเราต้องกินจนครบโดส
อือฮึ
ถ้าเป็นยาแก้ปวดลดอักเสบ คือกินพออาการดีขึ้นหยุดได้
ก็หยุด อืม
อ่า วิธีการรักษามันต่างกัน เพราะฉะนั้นพอบอกว่าคนไข้บอกว่าตอนนี้กินยาแก้อักเสบอยู่มาตรงกลางปุ๊บผมแบบ เป็นยาฆ่าเชื้อหรือยาลดอาการอักเสบอะครับ
อา ซึ่งอาจจะต้องขอ
ซึ่งก็ ขอดูยาใช่
ขอตัวยาเออ
ใช้อย่างนี้เอา
เราจะได้รู้
อืม เพราะฉะนั้นอะในการบอกว่าการอักเสบเป็นอย่างไรแล้วรักษาในแง่มุมไหนเนี่ยมันสำคัญ
อืม
และทำให้คนหายงงได้ว่าบางทีอะใบรับรองแพทย์มาเขียนสมมุติว่าเราปวดไหล่มาเขาบอกว่าหัวไหล่อักเสบ อักเสบคืออะไรวะ
เออ <chuckles>
บางคนหมอบางคนก็เขียนว่าปวดหัวไหล่บางคนเขียนว่าเอ็นหัวไหล่ฉีก
อ้อ
ซึ่งทุกอันเนี้ยสังเกตว่ามันมันมีความใกล้เคียงกันหมดเลยเช่นปวดก็ได้หรืออักเสบจากการฉีกขาดได้หมดเลยเห็นป่ะมันจะเขียนคำว่าอะไรก็ได้เพราะว่าในใบรับรองแพทย์ปัจจุบันน่ะในการแปลคำจากศัพท์แพทย์มาเป็นศัพท์ไทยเนี่ยมันยังไม่ไม่ได้มีมาตรฐานเดียวกันขนาดนั้นแต่เราพยายามเขียนให้ตรงมากที่สุดนะอักเสบเนี่ยให้จำว่าเวลาเกิดตรงไหนก็ตามมันจะมีอาการปวดบวมแดงร้อน
อืม
นะครับถ้ามันอักเสบทั้งตัวเลยเช่นแบบมีติดเชื้อในกระแสเลือดอะไรก็ตามไอความร้อนตรงนั้นก็อาจจะขึ้นไปเป็นไข้ตัวร้อนแบบ
อ๋อ
อุณหภูมิ สามสิบเก้า สี่สิบ อะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะเกิดจากหลายสาเหตุนะจริงๆ
โอ้โฮงี้เกือบ เกือบจะพูดแล้วว่า เฮ้ย งี้เป็นไข้เป็นการอักเสบอย่างหนึ่งหรือเปล่า?
มันก็ใช่จริงๆมันก็ใช่มันก็จะมีสารอักเสบในร่างกายนี่แหละแต่ว่า
อ๋อ อืม ๆ
ถ้ามีมากๆหรือว่าแบบมีการติดเชื้อในกระแสเลือดจริงอย่างเงี้ย
ครับ
พอสารตัวนี้มีมากๆมันทำให้ความดันตกได้นู่นนี่นั่นติดเชื้อในกระแสเลือดเลยอันตรายอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาไม่ต้องลงรายละเอียดตรงนั้นนะเอาเป็นว่าสารอักเสบมีมีมากไปก็ไม่ดีกับร่างกาย
อืม อืม
นั่นแหละแต่มันก็เป็นกลไกตอบสนองต่อสิ่งต่างๆของร่างกายที่มันมีอยู่แล้วแล้วกันเราไปเรียนรู้มัน
อา อา
หมอเราก็พยายามจะแบบพยายามจัดการตรงนี้ซึ่งการอักเสบอ่ะมันมีทั้งแบบที่ทำให้คนไข้แย่ลงเพราะการอักเสบก็มีนะ
อ๋อ เหรอ?
เออเช่นอุบัติเหตุ
อ้อ
อุบัติเหตุใหญ่ๆอะครับ สมมติว่าเกิดอุบัติเหตุปั้งมา หมอจะไม่รีบเข้าไปผ่าตัดในช่วงนั้น เพราะว่าการอักเสบคนไข้ในร่างกายคนไข้แรงมาก นั่นแหละ ในช่วงนั้นคือเราจะให้คนไข้อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างนิ่งที่สุดที่เป็นไปได้ อาการดีขึ้นเมื่อไหร่ค่อยไปผ่าตัดยังได้
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่ผ่าตัดด่วนนะ
อื
เออ อย่างเช่นหมอกระดูกเนี่ยครับ
อ ๆ ๆๆ
เราก็จะดูว่า เอ้ย ขอผ่าในช่วงที่คนไข้ไม่เสี่ยงละกัน
อา
ประมาณนั้น อาจจะทิ้งระยะเวลาสักสัปดาห์นึงอะไรเงี้ย การอักเสบมันเริ่มน้อยลงแล้ว
อืม
เพราะว่ามันจะพีคที่ประมาณสักสองวัน สองวัน สามวันแล้ว หลังจากนั้นก็ลงมาละ อาการปวดก็จะเบาลง
อ๋อ
เอ่อ พวกไข้ พวกอะไรต่างๆที่มาจากการอักเสบที่เยอะๆของร่างกายก็จะหายไป
อ๋อ ก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดแบบการผ่าตัดอันเนี้ยมันรอได้ อย่างอย่างการผ่าตัดกระดูกอย่างที่โอมบอก
อืม
มันสำคัญแหละ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ต้องรีบทำขนาดนั้น
อืม ใช่
อาจจะต้องรอให้ร่างกายของคนไข้เนี่ย
อือฮึ
อ่า เหมือนฟื้นตัวขึ้นมาก่อน
ถูก
ไม่งั้นถ้าเกิดรีบผ่าไปมันกลายเป็นว่าเพิ่มภาระ
ใช่เขา
มันอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ใช่ไหม?
ใช่ เขาถึงกับเรียกว่าไอ้การผ่าตัดที่ทำเร็วไปนะ ในบางกรณีเท่านั้นนะ ในอุบัติเหตุใหญ่ๆบางกรณีเท่านั้น เขาเรียกว่าเป็น second hit หรือการบาดเจ็บครั้งที่สอง ถ้าสมมติมันไปซ้ำกับของอันเดิมอะ ทำให้คนไข้แย่ลง
อืม
พยายามอย่าให้เกิดตรงนั้นดีกว่า อะไรเงี้ย บางครั้งคนไข้ก็ไม่เข้าใจครับผมว่าตัวอย่างเช่นข้อเท้าหัก
อืม
ทำไมไม่รีบผ่าหมอข้อเท้าบวมเป่งเลย ในบางทีเข้าไปกรีดไปผ่าตัดตรงนั้นนะ การอักเสบที่มันมีอยู่มันทำให้แบบเลือดมาเลี้ยงไม่ได้ เย็บปิดไม่ลง หรือผิวตรงนั้นน่ะมีการตายเกิดขึ้นได้
โอ
เพราะว่า
้
การที่กระดูกมันหักนั่นหมายถึงว่าผิวหนังทั้งหมดอ่ะ มันเกิดการบาดเจ็บและมีการอักเสบบวมอยู่ ไอการที่เราปล่อยให้มันแบบ
อืมๆ
เอ้ย มันเริ่มดีขึ้นแล้ว มันเลือดเลี้ยงโอเค ยุบแล้ว มาผ่าทีหลังดีกว่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับ
อื
มันก็ต้องคำนึงหลายอย่าง
ม
มันไม่มีจุดตัดแน่นอน เพราะฉะนั้นน่ะในแต่ละการรักษา คุณหมอเขาก็ต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจทำลงไป
อ๋อ นั่นก็คือทำให้ว่าหมอแต่ละคนเขาในเคสเดียวกัน
อือฮึ
ถ้าให้เขามารักษา
อืม
อาจจะมีการรักษาที่แตกต่างกันออกไปก็ได้
ถูก ใช่แล้ว ใช่แล้ว
อืม
นี่คือน่าจะทั้งหมดของอาการอักเสบ
เรากลับไปที่ประเด็นของความสับสนและการใช้ยาด้วยชื่อที่เรียกค่อนข้างผิดกัน
อืม อือฮึ อืม
นี่เราจะเรียกยาแก้อักเสบจริงๆว่ายาแก้ปวด
แก้ปวดลดอักเสบ
ลดอักเสบ
อืม
อ่า กับยาที่เราเคยเข้าใจว่ามันเป็นยาแก้อักเสบ อย่างเช่น
อืม
amoxicillin
เออ ยา
ก็คือยาฆ่าเชื้อ
ยาฆ่าเชื้อ ยาปฏิชีวนะ
เออ
อ่ะ
เออ ทีนี้เนี่ยพอคนเริ่มเข้าใจว่ายาฆ่าเชื้อกินแล้วหายปวด กินแล้วลดอาการอักเสบในร่างกาย ก็เลยกลายเป็นเหมือนว่า เอ้ย รู้สึกไม่สบาย รู้สึกปวด หรือว่ารู้สึกอะไร กลายเป็นกินยาฆ่าเชื้อแทน ซึ่งพอกินยาฆ่าเชื้อไปปุ๊บ ก็ต้องกินให้ครบโดส
อือฮึ
เพราะว่ายาฆ่าเชื้อเป็นยาปฏิชีวนะหรือที่เรียกว่าแอนติไบโอติก
อืม อือฮึ
ถ้าเกิดว่ากินไม่ครบโดส มันจะทำให้เกิดการดื้อยาของเชื้อโรค
ถูก แต่กลายเป็นว่าพอกินปุ๊บแล้วคนไข้ก็รู้สึกว่า เออ กินก็ ก็หายแล้วนี่นา อะไรเงี้ย แล้วยาแก้อักเสบ แต่บอกยาลดอาการอักเสบมันไม่ต้องกินครบคอร์ส แต่พอเป็นยาฆ่าเชื้อต้องกินครบคอร์ส
ฆ่าเชื้อ คือจริงๆอ่ะยาแก้อักเสบจริงๆ
อืม
กินไปหายก็หยุด แต่ว่ายาฆ่าเชื้อต้องกินให้ครบคอร์สของมัน
ถูก
ครบตาม อ่า ที่แพทย์แนะนำ
แล้วพอเขาเข้าใจผิดอะว่าทั้งสองอย่างมันแบบสามารถสับกันไปได้ พอข้อมูลสับกันปุ๊บ กลายเป็นว่ากินยาฆ่าเชื้อไม่ครบคอร์ส ไม่ครบโดส หรือว่าใช้ยาฆ่าเชื้อพร่ำเพรื่อจนเกินไป
อ่า อืมอืม
ปัญหาที่ตามมาเป็นปัญหาระดับโลก ไม่ใช่แค่ชาติ
เหรอ
เป็นปัญหาระดับโลก
ระดับโลกเลยเหรอ?
ใช่ เพราะว่าการใช้ยาฆ่าเชื้อที่ไม่เหมาะสมแล้วกันนะ มันทำให้ไออาวุธของเราเนี่ย
อืม
ไปสู่เชื้อโรคได้มากขึ้น พอไปสู่อ่ะคือเชื้อโรคตายมันก็ไม่เป็นไรถูกไหม
อา อืม
แต่ถ้าเชื้อโรคมันไม่ตาย มันเริ่มปรับตัวได้ มันมีบางบางตัวที่ไม่ตาย แล้วมันก็พยายามสร้างเพื่อนสร้างมันเพิ่ม แล้วก็บอกบอกเพื่อนๆว่า
เชื้อโรคก็คือ อ่า รู้แล้วว่ามียาตัวเนี้ยรักษามานะเคยเอามาเนี่ย
เชื้อแบคทีเรีย อืมอืม
จำมันไว้
ใช่
ศึกษามัน และเอาชนะมันให้ได้
ใช่ มันไม่ถึงกับศึกษาหรอก
เออ
เอาเป็นว่ามันสามารถเรียนรู้
อา
ที่จะดื้อยาได้
อืม
เออ ซึ่งการดื้อยาเนี่ยมันทำให้โลกนี้ต้องมียาฆ่าเชื้อที่สูงขึ้นแรงขึ้น ผลข้างเคียงมากขึ้น ราคาสูงขึ้น
อ๋อ
นั่นแหละ มันคือเกมแมวจับหนู
อา
ดีๆนี่เอง
คำ คำว่าดื้อยา ก็คือ
อือฮึ
ยาฆ่าเชื้อไม่สามารถฆ่าเชื้อในร่างกายเราได้
ใช่ ไม่สามารถฆ่าเชื้อที่เราต้องการจะฆ่าได้
อ๋อ
เออ
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเชื้อดื้อยาแล้ว
เราจะเจอใน มักจะเป็นเชื้อในโรงพยาบาลด้วยซ้ำ เวลาสมมติว่าคนไข้ปอดติดเชื้อนะ
อืม
ปอดติดเชื้อมา แล้วก็เขาก็จะเอาเสมหะไปตรวจ เสมหะไปเพาะเชื้อ เพาะเชื้อเนี่ยเขาไม่ได้เพาะดูแค่ว่าเป็นชนิดไหนเขาจะเอาเชื้อที่เพาะได้แล้วไปใส่ในถาดเลี้ยงเชื้อที่ใส่ยาฆ่าเชื้อเป็นวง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 ไว้
อือ
เออเสร็จแล้วอ่ะ
อ๋อ
ถ้ายาฆ่าเชื้อมันไม่โตใกล้ๆยา
อืม
ก็ถือว่าโอเคมันทำงานได้
มันยังกลัวอยู่
ใช่ มันยังกลัวอยู่แต่ถ้าสมมติว่ามียาอยู่เนี้ย
อา
แต่เชื้อมันโตโตเข้าไปหาได้อย่างสบายใจเนี่ย นี่แสดงว่ามันเริ่มดื้อยาแล้ว
อ๋อ มันซี้กันแล้ว
ใช่ มันเริ่มซีแล้ว
<chuckles> เออ
มัน จัดฉันจัดการได้ ฉันชิล <chuckles> ฉันชิล
อ๋อ
ใช่ต้องพยายามหา ถ้าสมมติว่าดื้อยาตัวนี้แล้วกำลังให้อยู่ แล้วผลกลับมาปุ๊บ ผมก็ต้องเปลี่ยนยา เป็นยาตัวที่สูงกว่า
อ๋อ
ถ้าคนไข้ดูแลตัวเองในเบื้องต้นได้ด้วยอย่างถูกวิธีนะ
อืม
แล้วก็ไม่ใช้ยาพร่ำเพรื่อ แล้วก็ช่วยกันลดโอกาสเชื้อดื้อยา มันจะทำให้ภาระของแพทย์และของตัวคนไข้ด้วยที่ไม่ต้องเจอยาแรงๆเนี่ยมัน
อืม อืมๆอืม
ลดน้อยลงแล้วก็ดีขึ้นแอบ
อืม ผลมันโยงไปถึงอนาคตเนาะ หมายถึงว่า
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่ายาฆ่าเชื้อเริ่มใช้ไม่ได้ผลในร่างกายของคนคนหนึ่ง
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าเขาไปเกิดอุบัติเหตุ หรือว่ามีอะไรสักอย่างที่ต้องพึ่งพายาฆ่าเชื้อ
อืม
แล้วมันแบบมีแต่เชื้อดื้อยาอะ
อืม
ใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัว อย่างเงี้ย
อือฮึ
มันก็ยิ่งทำให้การรักษายากขึ้นไปอีก
ยากขึ้น
ยกระดับความอันตรายในร่างกายเข้าไปอีก
ใช่
อืม
ปัจจุบันมันก็เริ่มมีเชื้อที่แบบดื้อทุกชนิดที่เรามีอะ
เหรอ?
มี เพราะฉะนั้นวิธีการรักษาคือ คือการดื้อมันจะไม่ได้ดื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะแบบเหมือนจากเดิมฆ่าเชื้อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงี้ย ฆ่าได้แค่ เจ็ดสิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ยาหลายๆตัวสู้ไปพร้อมกันเช่นแบบใช้ยาฆ่าเชื้อ
อืม โอ้
สาม ตัวที่สูงๆมากๆ สาม ตัวอัดเข้าไป พยายามให้มันตาย เพราะว่าถ้ามันไม่ตายเนี่ยนะ มันจะยิ่งส่งไปหาคนอื่นได้มากขึ้น เช่นแบบเป็นเชื้อในโรงพยาบาลเงี้ย
อ๋อ
กลายเป็นผลที่ว่านอนโรงพยาบาลอะ นอนนานๆก็ไม่ดี เพราะเรากลัวเชื้อดื้อยา
อ๋อ
เพราะเชื้อในโรงพยาบาลเนี่ยช่ำชองเหลือเกิน
อืมๆ
<chuckles> เจอเชื้อมาเยอะแล้ว
อ๋อ
เอ้ย เจอยาฆ่าเชื้อมามากมายหลากหลายขนาดแล้ว
แสดงว่าเชื้อที่ดื้ออะ มันส่งต่อได้
ส่งต่อได้ จริงๆ แบคทีเรียมันสามารถแบบมีการส่งสัญญาณบอกกัน ส่งยีนบางส่วนเพื่อให้อีกฝั่งรู้ว่า อ๋อ ต้องจัดการไปด้วยวิธีนี้
มันส่งไปหาเชื้อชนิดเดียวกันในคนอื่นได้เปล่า?
มันต้อง contact เจอกันตรงๆอ่ะ ใช้คำนี้ละกัน มันมันคงไม่ได้แบบเป็น
อ๋อ
เขาเรียก
โทรศัพท์มัน
เป็นสัญญาณโทรศัพท์
มันไม่มีเน็ต
ใช่ ถ้ามันมีเน็ต อันนี้เราจะเราจะแพ้ละเราจะแพ้ละ
โอ้โฮ โอ้ ลองคิดดูถ้าเกิดว่าเชื้อโรคทั้งโลกแบบสื่อสารกันได้แบบ wireless
เราตายเลยครับทันที <laughs> ไม่น่ารอด แต่นั่นคือมัน มันก็เป็นการแบบสื่อสารระหว่างเซลล์แล้วกัน
อา ๆๆ
ซึ่งพอเชื้อกลุ่มหนึ่งดื้อ เชื้อข้างๆอาจจะดื้อไปด้วยได้ มันมีการส่งผ่านพันธุกรรมกัน
อ๋อ อืม
ฉะนั้นแล้วก็นอกจากรู้เรื่องอักเสบในวันนี้ ก็ยังได้รู้ว่าเรื่องการกินยาฆ่าเชื้อหรือยาแก้อักเสบอย่างผิดวิธีอะไรเงี้ย มันก็ไม่ดีกับทั้งตัวเอง
อืม
ทั้งโลกใบนี้ด้วย
จริง ๆ ตอน มันเป็นอันตรายมาก ๆ แล้วมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายมาก ๆ ด้วยเหมือนกันในแบบครัวเรือน
อือฮึ
อย่างเราเองเราก็เคยสังเกตเห็นทั้งครอบครัวของเพื่อนใกล้ตัว หรือกระทั่งที่บ้านเราเอง
อืม
ที่แบบกินยาฆ่าเชื้อที่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น อะฮะ ยังดีที่ว่าเขาก็กินครบโดส แต่ก็จริง ๆ ถ้าไม่ได้ต้องฆ่าเชื้อจริง ๆ มันก็ไม่ควรจะกิน
ถูก
ถูกไหม พวกยาฆ่าเชื้อ
ใช่
เพราะว่ามันอาจจะแบบไปเจอไปอะไรบางอย่างในร่างกาย แล้วก็แบบมันทำให้เชื้อ เชื้ออื่น ๆ ดื้อยา
มันเป็นการรณรงค์แล้วกัน
ทำยังไงดีให้คนเข้าใจง่ายขึ้นกับการรู้ว่ายาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบที่ใช้อยู่มันเป็นคนละอย่างกันนะ
ทำยังไงใช่ไหมครับ
เออเข้าใจในความหมาย
แชร์คลิปนี้ไปครับ
ถูกต้องเลยเนาะ
แชร์คลิปนี้ไปครับ
เราคงต้องแชร์คลิปนี้กันไป
แล้วก็ถ้าทุกคนรู้เข้าใจเรื่องคำว่ายาแก้อักเสบให้ดีขึ้น ก็คงเป็นประโยชน์กับ กับทุกคนแล้วกัน
อืม จริง
เนาะ
คืออย่าง อย่าง อย่างแบบประสบการณ์จันที่จันเข้าใจเรื่องเนี้ยมากกว่าปกติ มีรุ่นน้องที่เป็นเภสัชกร
อือฮึ
คือเขาก็พยายามเป็นเภสัชกรที่ดี
อือฮึ
คือเขาแบบเหมือนกับอยู่หน้าร้านขายยาอย่างงี้เนาะ เออ แล้วก็มีคนมาซื้อ ก็จะเจอกับการซื้อยาปฏิชีวนะ ยาฆ่าเชื้อไป
อือฮึ
โดยที่เรียกว่ายาแก้อักเสบนี่แหละ
อือ ๆ
ซื้อเพราะว่าเจ็บคอ หรือว่าผู้ ผู้ป่วยเจ็บคอ เพื่อนก็พยายามบอกว่าถ้าแบบไม่ได้มีตุ่มหนอง ไม่ได้เป็นอะไรในคอ ไม่ต้องกินก็ได้ คนก็มักจะโวยวายลูกค้าก็มักจะแบบก่นด่าด้วยบางคนเออ
อืม ใช่
ว่าแบบว่า
ทำไมไม่ขายให้
เออ ทำไมถึงไม่ยอมขาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปซื้อร้านอื่นก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย มัก มักจะเจออย่างเงี้ยปิดท้าย
เพราะสุดท้ายอะ ถึงแม้เขาจะพยายามขนาดไหนก็ตาม จริงๆหมอหลายๆคลินิกเขาก็ไม่อยากกระจายนะ
อืม
สุดท้ายคนไข้ก็ไปหาซื้อเองอยู่ดีอะ
เสียเปล่าอะ
อืม มันเราเราพยายามแค่ไหน
อืม
คือถ้าไม่มีความเข้าใจนะตรงนี้แล้วกันนะ มันก็ทำให้ปัญหานี้ไม่ถูกแก้แล้วกัน ก็อยากให้
อืม
ฝากๆบอกๆช่วยๆกัน ถ้ามีเวลาก็มาดูคลิปนี้ ถ้าไม่มีเวลาก็เอาไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยที่บอกว่ายาฆ่าเชื้อ เวลากินกินให้ครบโดส ยาแก้อักเสบ ไม่ใช่กินกินกันเล่นๆกินกินหยุดๆ แล้วมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ปรึกษาแพทย์ก่อนกินได้
อืมๆ อา คือถ้าจะกิน ขอกินครบโดสก็ยังดี
อ่า ใช่
ใช่ไหม มันเป็นเรื่อง
เออ
มันเรื่อง เรื่องคอขาดบาดตายจริงๆ
ละเอียดอ่อนเออ
แต่ว่าพูดยากมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีคนเชื่อ
ใช่
เคยไปเตือนผู้ใหญ่ที่บ้าน
เออ เป็นไงครับ
เขาก็แบบ อื ก็เราก็ไม่รู้ว่าเขากินหรือไม่กินไงเราก็ไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาใช่ไหมแต่ว่าแบบเออเราก็อยากให้ทุกคนอย่างน้อยๆเข้าใจอ่ะเราก็เชื่อว่าแบบอธิบ้านเราก็น่าจะเข้าใจบ้าง
<laughs> ใช่ๆ อือฮึ
ใช้ยาเท่าที่จำเป็นแก้ตามอาการที่มันบ่งชี้ที่ทำได้อย่าใช้ยาด้วยความเชื่อ
ถูกต้องครับ สำคัญมากเลยครับ
<chuckles>
เพราะว่าประหยัดตังค์ในกระเป๋าคุณด้วยนะครับ
โอเควันนี้แบบได้ได้ทำความเข้าใจกับเรื่องที่สำคัญโคตรๆและและพูดยากโคตรๆเหมือนกัน
อา โอเค ใช่สำคัญโคตรๆใช่
เนาะทั้งเรื่องจริงๆเข้าใจอ่ะไม่ยาก
อืม
เออแต่ว่ามักจะสับสนกันด้วยบริบทต่างๆในสังคมเนาะ
ใช่ ใช่ แล้วก็ได้เข้าใจคำว่าอักเสบด้วย
เออนั่นหมายความว่าอักเสบอย่างถ่องแท้
ทุกคนได้ยินคำว่าอักเสบมาทั้งชีวิตอะ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคย เคย เคยได้ยินคำเนี้ย แต่ไม่ค่อยมีใครจะมาบอกเราว่าอักเสบอะคืออะไร
เออมันอักเสบรู้แค่ว่าอักเสบแล้วเจ็บ
เออ เออ นั่นแหละ
อักเสบแล้วปวด
อักเสบแล้วปวด อะไรเงี้ย
อืมแค่นั้นแต่ว่าไม่ได้รู้ว่าอ๋อมันคือกระบวนการหนึ่งที่แบบร่างกายมันทำให้เกิดขึ้น
ถ้าอยากรู้ละเอียดนะ จะให้มานั่งวาดให้ดูว่าเนี่ย เซลล์นี้หลั่งไอ้นี่ออกมา ไอ้ ไอ้นี่มาเลยปวด อะไรเงี้ย เอ่อ ผมว่ามันอาจจะลึกไป แต่ถ้าอยากได้คอมเมนต์มา <chuckles> ถ้าอยากได้เดี๋ยวไปทำให้
จ ริงๆก็ก็ก็ทำได้
ทำได้
เนาะแต่ว่ามันก็จะละเอียดมากขึ้นนะฮะอันนี้เราก็แบบ
แต่มันก็จะมีคำศัพท์ยากๆเพิ่มขึ้น <chuckles>
อ่ามีสารนู่นสารนี่ซึ่งอันนี้พยายาม
ไซโตไคน์
เล่าให้ง่ายที่สุดเท่าที่จะเล่าได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมในเรื่องที่ควรจะรู้เราอยากให้เป็นหลักฐานให้ทุกคนเอาไปยื่นให้คนที่ห่วงใย
อืม อืม
ฟังได้ว่า
ใช่ ๆ ๆ ๆ
อย่าใช้เลยนะอย่ากิน amoxicillin ทุกครั้งตอนเจ็บคอ
<laughs>
เป็น pain point มากเอาจริงๆเออแต่ก็แบบว่าเป็นห่วงแล้วก็ไม่อยากให้ใช้รวมถึงยาฆ่าเชื้อตัวอื่นๆนะครับถ้าเกิดว่าจะใช้ยาอะไรพยายามทำความเข้าใจมันหรือว่าไปหาหมอได้
เออ รู้สึก อือฮึ อืม
บางคนกินยาเองอยากจะบอกว่าถ้ากินยาเองแล้วซ้ำๆบ่อยๆโดยที่ไม่ได้ไปหาหมอบางทีอาจจะมีอันตรายเหมือนกันเพราะเราก็ไม่
อือฮึจริง
คือหมออ่ะเขาตรวจร่างกายเราไปแค่ครั้งเดียวตอนนั้นหมอตรวจไปแล้วห้าปีก่อนแล้วกินยาตัวนี้เคยหายไม่ใช่ว่าอาการต่อๆมามันจะเป็นอาการเดียวกันแล้วกินยาตัวเดิมได้ถ้าเกิดว่ามันดูแปลกมากขึ้นไปหาหมอ
ใช่ หรือว่า อา หรือว่ากินยาบางตัวกินนานๆไตพังเงี้ย มี
อ่าใช่เหมือนกันอาจจะต้องแบบคอยเช็คคอยติดตาม
อืม ใช่
ก็ขอบคุณ
เย้
การแบ่งปันความรู้วันนี้นะครับจากหมอโอมนะครับแล้วก็
อุ๊ยไม่เป็นไรยินดี <chuckles>
ใครที่สงสัยอะไรเนาะหรือว่ามีประเด็นที่น่าสนใจอยากให้พวกเราหรือว่าให้หมอโอมตอบคำถามพูดคุย
ครับ ใช่ หรือดึงมาตีแผ่ขึงพืชอยากรู้เรื่องนี้ครับหมอ
กัน
อะไรเงี้ย ก็มาบอก
<chuckles> เออใช่ก็อ่าคอมเมนต์ไว้ได้
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
เนาะคอมเมนต์ไว้ได้หรือว่าส่งแนะนำหัวข้อ Head Topic ใดๆมาทาง YouTube เนาะ Facebook นะครับ
ยูทูบเฟซบุ๊ก
TikTok
TikTok ได้หมดเลย
เออเนาะก็ ไอ จี ก็ได้ไหม ไอจี
ไอจีก็ได้
ก็ได้
ไอจีก็ได้
ครับจะสะดวกทางไหนก็ส่งมาได้นะครับถ้าเกิดว่าหัวข้อน่าสนใจหรือว่าเรากำลังทำอยู่เราจะพยายามพัฒนาแล้วก็ให้ทุกคนได้
ครับ ได้
อ่าได้ดูได้ชมกันเร็ว
ติชมอะไรก็ตาม ให้กำลังใจอะไรก็ตาม ยินดีครับ อยาก
เพราะว่าเราพยายามสร้างช่องที่เผยแพร่ความรู้ที่ถูกต้องแบบเป็นกันเอง
เออ
อย่างจริงใจ
ชิลๆเหมือนเพื่อนคุยกัน
เออ
ข้อมูลตรงเนี้ยพี่จันก็ไม่รู้ก่อน เพราะว่า เพราะฉะนั้นนี่คือการเล่าเพื่อนสู่เพื่อนให้ฟัง
ใช่ใช่เพราะเราก็ไม่เคยแบบเรียนรู้เรื่องอักเสบมาก่อนแต่ว่าเรามีประสบการณ์ทางด้านการอ่าพวกแบบใช้ยาฆ่าเชื้อของที่บ้านของอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเรียนรู้หาข้อมูลกันมาขอบคุณโอมอีกครั้งนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม อืม
Subscribe นะครับติดตามพวกเราได้นะครับที่ช่องเป็นไรคลับ
โอเค คลับของเพื่อนที่อยู่ข้างคุณนะครับ
แล้วเจอกันนะครับ